พร่องกับพร่องไปด้วยกันจะได้สว่างช่วยกันเนี่ยไม่ใช่นิ่งนะไม่ใช่ตรงนิ่งพร่องกับพร่องไปด้วยกันเลยนะจะสว่างช่วยกันคลายคายอยู่ในแง่ไหนมุมไหนไม่ได้ออกคลายออกพร่องแบบไหม้นั่นแหละอืม อันนี้เรียกว่าสว่างช่วยกันคลายช่วยกันนะจะต้องพร่องแบบไหม่นะแล้วมันจะไม่ใช่ลักษณะเลื่อนลอยอยู่ในความพร่องแนละ้วแขงคว้างอยู่ในความพร่องหรืออะไรน้องพร่องไปแบบไหม่แบบไหม้เลย ช่วยกันพร่องกับพร่องไปด้วยกันจะช่วยกันคลายช่วยกันสว่างช่วยกันมีเกะแง่กี่มุมของกรรมวิบากทั้งหลายก็จะล้างช่วยกันทั้งหมดแบบไม่มีขอบเขตก็ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันแต่แบบหม่คือไม่มีขอบเขต ไม่แค่นี้แค่นั้นไม่แค่อะไรไม่แค่ตรงไหนไม่แค่ตรงอะไรสมัหมแล้วก็ไม่มีขอบเขตไม่แค่ตื่นไม่แค่พล่งแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ไหม่ในลักษณะปฏิเสธอะไรคือไม่มีขอบเขต ไม่เนี่ยมันไม่ใช่การปฏิเสธมันไม่ใช่ไหมแบบไปคอยอยู่กับการไหมอะไรอย่างนั้นไม,ไม่มีขอบเขตไม่มีขอบเขตไร้ร่องรอยพองแบบไหมเพราะไม่เองก็ไม่ใช่ไหมอยู่แล้วไนงะ นั่นแหล,ละเรียกว่าไม่ไม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรอยู่แล้วนะเรียกว่าไม่ไม่ใช่ตรงลักษณะไม่ใช่ตรงสภาวะไม่ใช่ตรงอาการมันไม่ใช่ตรงรู้ไม่รู้เรียกว่าไม่ไม่เนี่ยมันไม่ใช่ตรงอะไรอยู่แล้วหรือไม่มีขอบเขตเรียกว่าไม่ เอินคือสิ่งอุโลกอุนุภาพอุโลกพร่องคืออุณุภาพอุโลกเป็นสิ่งที่จะเรียกว่าโปรดไปในโลกทาตสังสวัสรเป็นอุนุภาพที่ใช้โปรดพร่องเนี่ยเอินเะนี่ยให้เนี่ยพร่องเนี่ยพร่องให้เนี่ย แต่แบบไม่หรือว่านิโรธกับการโปรโดนิพานกับการโปรโด้้เป็นสิ่งเดียวกันไปทาแบบนิโรธล้วนๆนไปแบบนิพานแล้ว่ๆนไปก็ เรื่องการโปรดออกสังสวัสดิ์ก็ยังเหมือนก็เป็นสิ่งที่รอการแก้ไขอยู่รอการชะล้างอยู่รอการช่วยยุติให้อยู่ฮนะโปรด จนโลกธาตุสองสวัสรเนี่ยหมดความแตกต่างด้วยนาฏโมหาทิฏฐินิพพานกับนิพพานไม่ไดกันเลิกหลงจนสองสวัสร์เนี่ยมันเลิกหลง มันยังหลงเป็นตัวเป็นตะเป็นนั่นเป็นนี่อะไรมากมายอยู่ก็ต้องมายุติความหลงช่วยมันโดยนิโรธนั่นแหละให้ไม่กับไม่ไปได้กันะสยบโหหะความหลงระงับ ดับช่วยโมหะความหลงทั้งหลายแบบพร่องกับพร่องไม่ได้กันเลยมันจะได้ล้างช่วยกันคลายสว่างช่วยกันคลายช่วยกัน จะได้ไม่มีใครที่มันหลงตกค้างอยู่ในแง่ไหนมุมไหนของสภาวะจิตของลักษณะทางนามธาตุรูปธาตุในนอกแต่พระองค์แบบไม่เนี่ยมันไม่มีความเป็นตัวมันเองของในพระรองค์เราไม่มีไม่เป็น ตัวนิ่งตัวซึมมาใช้ไม่ได้นะที่นิ่งนิ่งซึมซึมมอยู่ใช้ไม่ได้เลยอันนี้โดยเนื้อหาเลยถ้าไม่สว่างก็มืดไปเลย ถ้าไม่มืดก็สว่างเลย <c oughs> โดยเนื้อหาไปเลยแต่มันแช่มันงอมก็มืดไปเลยเอางี้ดีกว่าเนาะง่ายชัดๆจ้าดีพราะลองดีก็สว่างไปเลยทั้งไม่สว่างก็มืดไปเลยก็แค่นั้นแหละหง่ายสัน้นๆผุดเยอะก็เยอะเก่งใจมากก็ไม่ดีไม่รู้จะเก่งใจตัวไหน ถ้าโมไแช่โมเดเซอร์มันก็มืดไปเลยไม่สว่างถ้าไม่สว่างก็มืดนะไม่รู้จะเก่งใจอะไรไมันไม่ได้โมหะเกงใจโมหะเก่งใจความหลง ถ้าเตือนไปเลยพร่องไปเลยก็สว่างไปเลยไม่มืดแบบเตือนไปแบบไหม้ไปแบบพร่องไปแบบไหม้ไปมันก็สว่างเลยไม่มืดนี่ทำไมสว่างก็มืดอย่างเดียวแช่ซึมบือ้อมืดอย่างเดียว มีอยู่แค่นั้นแหละตื่นขนาดไหนก็ต้องเตือนไปแบบไม่ล่ะเตือนมันไม่ทรงเตื่นไม่ขึ้นคาในตื่นตื่นไม่ข้างเตื่นเตือนมันไม่ไม่เป็นตัวเป็นตนในความเตื่นเตื่นสุญญตา เหมือนก็อนุภาพความตื่นที่อุ่ประโลกขึ้นมาเป็นสิ่งที่โปรดสองสวัสด์แต่ว่าไล่ตัวไล่ตนในความตื่นตื่นที่ไม่ไม,ไม่มีเจ้าของในความตื่นตื่นแล้วแล้วตื่นแล้วเลยเตื่นไบบแบบไม่ก็เตื่นไม่เอาตื่นเหมือนกัฤทริดไม่เอากิะนิะใช้แล้วก็แล้วเลย พอมันจะแค่นี้ขึ้นมันลูกก็พร่องขึ้นอีกอืมพร่องออกอีกพอจะแค่ซึมลูกก็พร่องออกอีกนั่นแหละพอมันจะมืดลูกก็สว่างขึ้นอีกสว่างออกอีก ที่แบบไหม่เนี่ยมันไม่มืดไม่สว่างนะเรียกว่าไร้ล่องรอยนะที่พร่องให้เนี่ยสว่างให้ตอหือนให้นี่เราสว่างให้แต่แบบไหม่เนี่ยรู้กว่าไร้ล่องลอยสว่างที่ไม่ใช่ตัวตนในความสว่างนะไม่ใช่แบบเป็นดวงดวงด้วย จ้าออกเลยไม่ใช่แบบเป็นดวงดวง,ดวงมีขอบเหมือนกับดวงแก้วดวงอะไรนะมันตัตวตนในดวงมันยังมีความยึดความติดในภาวะนั้นหลันก็เป็นดวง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 ใสสนิ่ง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 ใสเนี่มันมีประธานนิ่งมันยังนิ่งเอานิ่งอยู่ก yeah. ็เป็นดวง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  นั่นแหละเรียกว่าดวงเวียนดวงกร,รมล่ะไอความสว่างนี้ไม่ใช่แบบนั่นเจ้าออกแบบไม่มีขอบไอ้ดวงดวงมันยังมีขอบอยูบบนะ่ถ้าแบบไหม้นะถ้าแบบไหม้แล้วเนี่ยมันจะไม่มีขอบทุกอย่างยังไม่มีขอบแบบไหม้เนี่ยมันไม่ใช่การเอาในสภาวะจิตในลักษณะหรือในการไหม้เองเนี่ยมันไม่ใช่การเอาในตัวมันเองถ้าแบบไหม้แล้วเนี่ยมันจะไม่มีขอบมันจะไม่เป็นดวงเรียกว่าไร้ขอบเขต ไม่มีขอบเขตเหมือนกับเมตตาที่ไม่ใช่การเอาในเมตตาเนี่ยเมตตาที่กระจายเป็นในสภพสิงเนี่ยหนุภาพที่มันออกมาเป็นสีชมพูเนะี่ยมันจะไม่เป็นดวงมันจะจ้าออกนะ แบบไม่มีขอบเขตแบบไม่เนะี่ยไม่มีขอบเขตไปเองแต่นั้นมันจะไม่อยู่ตรงนิ่งไงไม่อยู่แค่นิ่งไม่ได้อยู่ตรงนิ่งตรงเฉยแบบไม่เนี่ยมันไม่มีขอบเขตอยู่กับสิ่งใ,ใดกระจายออกอย่าให้มันไปตกค้างอยู่ในตัวนิ่งนะ เดีย๋ยวจะเป็นภูมิเป็นพาอเป็นชาติในนี่นั่นก็ต้องตามไปโปรดลำบากอีกเนี่ยไม่ย่างเนี้นออกหมดแล้วคลายออกหมด,ไม,ดไม่แบบเติดนไม่แบบโร่งคลายออกหมดละ เอาแบบให้มันตรงต่อเนื้อหาที่ใช้งานได้เลยอยืมนั่นแหละพระองช่วยกันอย่างนั้นแหละพระองช่วยช่วยอพระองกับพระองค์ปฏิกนอยางนั้นแหะช่วยไม่มีใครทวงใครไม่มีใครดึงใคร มีแต่สลายความเป็นคลายๆไปด้วยกันนะ่หนะออกไม่เคยเต็มที่เท่าไหร่ต้องให้เต็มที่หน่อยออกให้มันกระจายออกให้มันเต็มที่กว่านี้หน่อยอยู่แค่สอกแค่วาอยู่พร่องให้มันกระจายมันเต็มที่หน่อยแค่สอกแค่วาอยู่ แบบไหม้แบบพรงแบบพรงแบบไหม้แบบไหม้แบบพรงนนมันเต็มที่หน่อยมันเลยรูปเลยน้าไปหน่อยเลยดินน้ำลมไฟเลยอากาศไปหน่อยเนี่ยมนอยู่แค่สอกแค่วาแค่คืบอยู่ตื่นเอ้ยย่อะอะไรอยู่ตื่นไม่พอจะปวดสัตว์ตื่นไม่พอจะ ล้างตัวมันเองเตือนพร่องเตือนไปแบบไม่หละมันจะเป็นความเตือนพร่องไปเองเตือนแบบคลายในความเต,ตื่นไปพร้อมเตือนไปแบบไม่นั่นแหละ ถ้าตื่นเอาเตืน่นเตือนในเตือนแล้วตัวตนมันเยอะโมหะอุปทานจะเยอะ,อะกรรมในความเตืน่นยึดในความเตืน่นก็ไม่ไปไหนเตืนแข็งตื่นข้างตื่นขึ้นคานตื่นกรรมตื่นเวรอะไรเตื่นที่มันจะกลเป็นกรรมเป็นเวรขึ้นมาด้วยความยึดน่น เห็นนักรบไหมตื่นตัวตื่นใจตื่นนี่ตื่นอยู่งั้นแหละแล้วก็ทะเลาะกันข่ากันตีกันตื่นเวียนตื่นกรรมตื่นแบบมีตัวในความตื่นมันตื่นไปแบบไหมแบบไห่เนี่ยมันจะคลายจากความตื่นกลายเป็นความพร่องเราตื่นพร่องแบบไห่แล้วมันก็ไม่ก่อทั้งความตื่นความพร่องนั่นแหละ นนเนื้อๆเ,เลยถ้าไม่สว่างก็มืดอย่างเดียวแช่มาเสมอยู่ก็มืดอย่างเดียวกระจายพร่องออกไปอีกจะเตินไม่อีกนั่นแหละมันจะได้ไก,กลๆไปหน่อยลุกไล่ขอาอเขวออไปไม่อยู่แค่ตบะาฌานยานไม่อยู่แค่สมาธิไม่อยู่แค่สติ จะได้ไล่ขอบเขตออกไปจากความเป็นภูมิเป็นพบเป็นชาติตั้งแต่พรหม,มโลกจนถึงเวทีมหานรกมันมีขอบมีเขตทั้งนั้นมันก็มาจากสภาวะจิตที่ทรงสภาวะจิตนั่นแหละในแ,แบบไม่ออกไปไม่มีขอบเขตอยู่แค่สภาวะลักษณะทางจิตมันก็นอกเหนือความเป็นพบเป็นชาติเป็นภูมิเป็นชั้นไม่ใช่การคอยทรงดำรงอยู่มันจะได้รักความเป็นภรมจนถึงเวทีมหารนระก่ ไม่ชอยู่ที่ละเอียดหรือหยาบหรือปานกลางทางสภาวจิตสภาวธรรมไม่ใช่อยู่ตรงที่สภาวะละนะักษณะอาการแบบหม่คือไม่มีขอบเขตอยู่แค่อะไรอะไรไม่ใช่อยู่แค่จิตไม่ใช่อยู่แค่ใจชนิดใดแบบใหม่เลยี่ไม่มีขอบเขตไปไร่ล่องลอยไป ม่ใช่อยู่แค่จิตแค่ใจชนิดหนึ่งชนิดใดที่ว่าอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจในเลิกได้แล้วบอกอยู่ที่ใจมันก็อยู่ที่ใจอยู่เรื่อยๆเป็นภูมิเป็นพาอเป็นชาติในจิตในใจอยู่นั้นน่ะแบบไม่ไปสิจะได้ไม่รูปไม่น้มไม่กายไม่จิตไม่นอกไม่ในไม่หลงนอกไม่หลงในไม่หลงกายไม่หลงจิต ไม่เองก็ไม่มีความหมายด้วยความเป็นอะไรอยู่แล้วจึงไม่จัดอยู่ในฐานะของความหลงแต่มันจะอยู่แค่ตื่นอยู่แค่เพราะมันก็ไหมออกไปอีกเอาแบบไหมออไปอีกมันจะได้คลายออก ประทานที่มันแอบเกาะในความตื่นทรงความตื่นความโลร่งอะไรจะได้ไล่ล่องลอยไปอีกทีนี้ก็ใช้นุภาพเป็นใช้นุภาพตื่นโพร่งเป็นเป็นคือไม่ติดนั่นแหละจริงๆวใช่เป็นแต่ใช่เราติดมใช่ไม่เป็น และโพร่งแค่นี้แค่นั้นของแต่และความพร่องนั้นก,ก็แบบไม่ไปอีกจะโพร่งไปอีกมันจะไล่ล่อ,ลองรอยออกไปมันจะได้ใช้พร่งเปน็นคือใช้แบบไม่ติดใช้ห๋ือจะไปพร่งในพรง่งเอาเวลาเป็นโองก็ลอกพร่งก็แต่ไปเรื่อยนั่นแหละ เพราะมันจะแค่นั้นลูกกำแบบไหมออกไปอีกนั่นแหละมันไลลล่ลองรอยไปอีกเหมือนกับว่าขอบเขตแล้ว